ดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาทำคลิปนะครับตามคนดูนะก็คนดูบอกว่า <laughs> เนี่ยให้เต้นไอ้ท่ากดน้ำชารัวๆนะครับใส่ผู้หญิงนะจัดไปโอ้ดูดิดูดิ <laughs> ช่วงนี้อ่ะหน้าร้อนแต่น้องอ่ะน่ารักเฮ้ยมีคนมีคนคอมเมนต์มาเมื่อกี้ <laughs> มันเด้งพอดีเลยอ่าคิวหาหาสาวเลยคิวเดี๋ยวกดอัดจังดูดิ <laughs> กดอัดแล้วอ่าสาวคนไหนสาวคนไหนดีนะเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง add มาอย่าเพิ่ง add มา ใจเย็นใจเย็นได้ใจเย็นได้อ่ะเอาไง <laughs> คิวเออได้เลยได้เลยคิวสามสองหนึ่งกด กดเลยกดเลย <laughs> นั่งลงไอ้ก็นั่ง <laughs> อ่ะเอาดิ <laughs> เฮ้ยคิวทำอะไรอาจารย์ <laughs> เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เหรอทุกคนให้กดข้างหน้าชารัวๆ <laughs> อย่างจี้เลยเอาเอาติดเหลืองไหมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยนี่ผมไม่ได้คิดนะมันมีคอมเมนต์มาคิดมาแล้วก็ไลค์เป็นร้อยเลย อะไรกันนี่ แล้วผู้หญิงชอบด้วยนะ แล้วก็ชอบไปนะ ดูดิดูดิแล้วผู้หญิงชอบด้วย เออชอบไหม ชอบไหมอาจจะชอบไม่ชอบนะจะชอบไม่ชอบนะ อะไรวะเนี่ยเอ้ยนี่ผมไม่ได้คิดนะผมไม่ใช่คนที่คิดนะมีคนมีคนนี้ เอฟ ซี ครับขอ เอฟ ซี ออมอ่ะออมออมเจอ เอฟ ซี แล้วออม ก็ไม่ออกไปไหนเลยนะ ไอ้ก็ไม่ออกไปไหนเลยดูสิ โอ้เกินไป ก็ชอบอ่ะดูดิก็ชอบอ่ะ โอ้ไม่ธรรมดานะคนคนนี้คนคนนี้เขาไม่ธรรมดา ลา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 ไอ ไอคิวไอคิวไอคิวคนใหม่เอาคนใหม่เอาคนใหม่ คนไหนคนไหนคนไหนก็ได้คนไหนก็ได้เอาเลยสักคนสักคนสักคนนึง ถือ ใจนั่งลงใช่ไหมใจนั่งลงใช่ไหม เอาต่อเอาต่อเลยคิวเอาเอาเต็มที่เต็มที่คิวเต็มที่อันนี้อันนี้ผมกดรัวๆไม่ได้นะแบบมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยมันมันมันกดรัวหรือกดรัวไม่ได้นะขอไม่เป็นไรทุกคน เออมันก็ได้นี่หว่า <laughs> มันไม่ได้อ่ะมันไม่ได้อ่ะอะไรเนี่ยทำไมทำไมเขา แอดออกมาอย่างเดียวยังไม่ add นี่ให้ให้นั่งลงก่อนดอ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  add ไปให้นั่งลงเอ้ยนั่งลงนั่งลงก่อนอ่านั่นแหละนั่งลงก่อนอ่านั่นแหละ <laughs> นั่นแหละกิ้ว <laughs> เอาเอาเอา เอาเธอนั่งลงสิ <laughs> อะไรกันวะเนี่ยเอา เขาไม่ออกไปด้วยนะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยเอางั้นนะ อะไรกันครับเนี่ย โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไม่ไม่ไหวไม่ไหวอะไรเธอมีอะไรอ่ะเธอ อ่ารับแอดหน่อยเพื่อนเต็มเพื่อนเต็มเพื่อนเต็ม โอเคนะเดี๋ยวเราไปอีกห้องนึงเลยแล้วกันนะครับไปะเอาเอาไปห้องอื่นเลย ทำอะไรกันนะ <laughs> ชอบไอ้ก็บอกว่าชอบอ่ะเมื่อกี้ <laughs> บอกว่าชอบเจเลย มาครับแล้วก็มาอีกตาหนึ่งแล้ว <laughs> มันอยู่ตรงไหนกันผู้หญิงผู้หญิง <laughs> นี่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 ข้างหน้าไหนข้างหน้าไหนเออนั่นแหละกำลังเต้นอยู่เลยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอออะไรคิวนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> เธอเอาไงนะไงดีนะไงดีนะไงดีนะ ตึ๊บ ตึ๊บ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 มันทำรวยไงวะไอคิวมันทำรวยไงนั่งลงเอ๊ะนั่งลงเปล่าจะนั่งไหมนะจะนั่งไหมนะจะนั่งไหมนะเธอคนนี้จะนั่งไหมนะเฮ้ยเขาแต่งตัวอย่างงี้เซ็กซี่นะชอบชอบแต่งตัวอย่างงี้ชอบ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  <laughs> ไอคิวทำอะไร <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ยแต่เวแต่เวเขาคิดได้ว่าคอนเทนต์อย่างงี้ <laughs> ผมคิดไม่ได้นะจริงๆอะไรวะเนี่ยถ่ายได้นานไหมเนี่ยติดเหลืองไหมเนี่ย เอาเอาเอาไงต่อไงต่อเอาไงต่อ ดูดิ reaction เขาจะเป็นยังไงครับ ก็วิ่งหนีคิวอ้ายจบแล้วคิวเอ้ยวายสาววิ่งหนีสาววิ่งหนีไป เอาไงเอาไงเอาไงคิวคิวคิว ดูมัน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  เอาความพยายามมันสูงได้คนคนนี้คนคนนี้อ่ะเข้าได้ป่ะเข้าได้ป่ะเอ้นั่นแหละ มับก็ให้นั่นแหละ <laughs> วิ่งหนี <laughs> สาววิ่งหนีวายสาววิ่งหนีไอ้คิววายวาย <laughs> สาววิ่งหนีครับเอาไงเอาไงต่อเอาไงต่อ <laughs> ไอ้มันถี่จังวะมันถี่เล็กสั้นขยันซอยก็ว่าอย่างนั้นนะ <laughs> โอ้ยละลาละลา นี่นี่นี่คิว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 เขาเขาคูรักตรงนี้คิวคูรักคูรักคูรัก นี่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 เออนั่นแหละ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 เออเอาเข้าไปเข้าไปเข้าไปได้เข้าไปได้เออคือเขานั่งแล้วเขานั่งแล้วคิวคนนี้เขานั่งแล้วเขานั่งแล้ว เออนั่นแหละเข้าเข้ามาเข้ามาได้ปะเข้ามาได้ ต้องเข้าได้แล้วเข้าเข้าโอ้เข้าไม่ได้อ่ะเขาเขาไม่นั่งแล้วอ่ะอือหือ มีใครไหมนะ มีใครไหมนะนี่แหละคนนี้แหละคนไหนเจ้าคนไหนสักคนสักคนสักคนเออนั่นแหละเข้าไปเข้าไปไอ้ออมออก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  เออนั่นแหละเข้าไปเข้าไปเข้าไปได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะไม่ได้สักทีเลยโอ้เกินไปเอ้ยได้ป่ะได้ได้แล้ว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 นั่งลงนี่นั่งลงนั่งลงนั่งลง <laughs> คิวคิวเออนั่นแหละนั่งลงเอาดิจะทำยังไงนะเอ้าไอ้คนนี้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยผู้ชายกูผู้ชายเว้ยเกี้ยวใจเย็น <laughs> เฮ้ยใจเย็นโอ้เกิน <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปหาผู้หญิงอีกห้องเลยดีกว่านะครับไปไป เฮ้ยมีคนพิมพ์ว่าหนูโสดเหรอเมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นไหมว่ามีคนพิมพ์ว่าหนูโสดไหนว่าหนูโสดอ่ะหนูโสดอ่ะ <laughs> อ่ะจะเอาใครดี จะใครดีจะใครดีลาลาลาโสดค่ะ คิวเจอเออนั่นแหละนั่นแหละเอาแล้ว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 ทีนี้นะครับว่าเขาจะหันหลังมาให้เราหรือเปล่านะครับให้คิวนั่นแหละนะ <laughs> กระปอมคนนี้จะยืนดูคิวเฉยๆนะครับ เขาไม่หันหน้าเลยว่ะคิว ก็ไม่สนใจเองอ่ะคิวเอ้ยเขาบอกว่าใครเขาบอกว่าเอ้ยก็บอกว่าเธอนั่งลงดิไม่รู้เขาคุยใครเมื่อกี้ผมพูดอะไรก็ไม่รู้นะผมพูดไปเรื่อยแหละ <laughs> เขาไม่สนใจคิวเลยเว้ยคิว นั่งลงหน่อยอ่า หันมานี่หันหันมานี่หันมานี่หันมานี่ หันมานี่หันมานี่เออหันแล้วหันมาแล้วหันมาแล้วหันมาแล้วเออหันมาแล้วนั่นแหละนั่นแหละนะครับดูนะครับว่าเขาจะทำอะไรกัน <laughs> อ่าอะไรวะเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยกระตุกกระตุกอะไรวะเนี่ยเขาชอบไหมดูดิเขาชอบไหมเขาจะชอบไหมนะ <laughs> เขาจะชอบไหมนะ ทำอะไรทำอะไรเพื่อน <laughs> ทำอะไรเพื่อนว่างั้นนะ ทำอะไรเพื่อน <laughs> ชอบไหมเอ้ยชอบไหมล่ะอืมเธอชอบไหมกูผู้ชาย กูผู้ชายอ่า อะไรวะดี เอ้ยไม่เอานะเฮ้ยทำใส่ออมใส่ออมออมนั่งออมนั่งดิ ออมนั่งเออออมนั่งไปเคียวใส่ออมเลย ไอออมชอบไอออมชอบไอออมชอบเอาอย่างเงี้ยออมมันชอบอยู่แล้วใช่ปะไอออมมันชอบ เอาวิ่งหนี ทำไมวะ ขำกันทั่วหน้าเลยครับเฮ้ยผู้หญิงผู้หญิงเออผู้หญิงสองคนนี้ผู้หญิงตรงนี้เขาเฮ้ยแต่งตัวเหมือนกันน่ารักนะครับนั่งลงเออนั่งลงดูดิว่าเขาจะนั่งลงหรือเปล่านะผมว่าไม่น่าจะนั่งลงหรอกเฮ้ยถ้าถ้าเต้นเนี่ยน่ารักให้เรามาเต้นบีบีชักพร้อมกันดีกว่าติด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  ไม่มีใครเต้นเลยวะเฮ้ยอะไรอะไรเออนั่งแล้ว อะไรวันนี้ ไม่เอานะวันนี้ฉันจะกินกระป๋อมอ่าวันนี้กินกระป๋อมวะมามากินที่ห้องมา เอาดีที่คัดลอกเอาไว้เออมันหายไปไวมากเลยทุกคนไอ้ไอ้เนี่ยมากินที่ห้องมามะ <laughs> อะฮืออะฮืออะฮือเขาบอกว่าจะกินกระป๋อมเหรออ้าวผมบอกมากินที่ห้องอาหารไปเลยดูสิดูสิ <laughs> รับแอดด้วย <laughs> แล้วเดี๋ยวผู้หญิงจะรับแอดแล้วว่ะไอ้คิวไม่ธรรมดาคนคนนี้คนคนนี้ เดี๋ยวกระป๋อมคนนี้จะนั่งดูนะครับไม่ใช่จะนั่งดูจะยืนดูใครมันแอดผมมาเนี่ยเฮ้ยยังยังไม่รับแอดนะครับ <laughs> เอาไงเธอเอาไง ลาลา ลาลาอะไรแอปทำไม แอปทำไมอ่ะอะจิ๊บจิ๊บจิ๊บอะจิ๊บจิ๊บจิ๊บ อะจิ๊บจิ๊บจิ๊บ ไอ้ฝั่งนู้นไอ้ฝั่งไม่ไหวละ <laughs> ไม่ไหวละโอ้ดูดิไม่ไหว จนต้องมีว่าไม่ไหวละ <laughs> ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อค่อยๆพูดค่อยๆจาเด้อค่อยๆพูดค่อยๆจาเด้อใจเย็นๆเด้อจิ๊บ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 อะจิ๊บอะจิ๊บอะจิ๊บลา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 เฮ้ยนี่ผู้หญิงข้างล่างนี่นี่นี่คิวคิวคิวคนนี้ คิวคิวคนนี้ คิวข้างหลังนี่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 เออนั่นแหละนั่นแหละคนนี้เออบอกเออนั่นแหละ <laughs> ยังปั่นเลยท่านี้ <laughs> ปั่นเกิน <laughs> ปั่นจังวะปั่นเกิน <laughs> ไอออมไอออมมีมาทางนี้ กูเป็นต้น <laughs> กูเป็นต้นว่างั้นน่ะโอ้อะไรกันครับเนี่ย โอเคนะครับผมก็ พอแล้วนะครับผมเนาะมันจะเกินไปนะครับเนาะก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมเนาะก็ขอบคุณน้องคนนี้นะครับที่แบบว่าหาคอนเทนต์มาให้ผมนะคือก็แบบผมไม่มีคอนเทนต์จะลงแล้วอะผมก็เลยแบบไปอ่านคอมเมนต์ดูก็อะไรเยอะก็เออลองเอามาดูนะครับไม่รู้จะติดเรื่องหรืออะไรหรือเปล่านะครับโอเคก็สำหรับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมถ้าใครแบบว่าอ่าอยากดูคลิปอ่า Freefire ไฮไลท์โง่ๆนะครับเนาะก็ไปดูช่องสองคนนี้นะครับไอออมกับไอคิวนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับขอบคุณครับ จุ๊บจุ๊บ